แค่พี่น้องขอเงินมาซอยกันแค่นี้นะ ต้องหนีไปอยู่หม่องอื่นเลยติปอ ใจแคบหลายหนีเอาตัวรอดอยู่คนเดียว
แค่นี้ติ พี่กล้าเว้าได้จังไหนว่าแค่นี้ ที่ผ่านมา หนูก็ต้องแบกรับปัญหาทุกอย่างของทุกคนมาตลอด มีหยังก็มีแต่หนู หนูต้องมาซอยตลอด หนูบ่ไหวแล้ว คือบ่พากันซอยเจ้าของแน่อิหยังก็มีแต่หนูหนูหนู
ซอยพี่ซอยน้องมันสิเป็นหยังล่ะปอ เจ้าของมีเงินคนเดียวภาระหยังก็บ่มี พี่ๆเดือดร้อนก็ต้องซอยนั่นตั่ว
ซอยหนูก็ซอยมามากพอแล้วแม่ ที่ผ่านมาหนูก็ซอยทุกคนมาตลอด หนูเมื่อยแล้ว หนูซอยไผบ่ไหวดอก พี่ๆก็พากันใหญ่เบิดแล้ว ต้องหัดพึ่งเจ้าของบ้างบ่แม่นสิให้หนูซอยตลอด ที่ผ่านมา พวกพี่เคยเฮ็ดหยังหนูไว้ เคยคิดแน่บ่
แม่
เอาหลิวมากินข้าวก่อนลูก
บ่เป็นหยังดอกแม่ ที่หนูมามื้อนี้นะความจริงหนูมีเรื่องอยากให้ปอซอย
มีอีหยังพี่หลิว
คือว่าพี่มีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินนะปอ ปอพอมีเงินให้พี่ยืมจาก2-3 หมื่นบ่เดี๋ยวอีก2-3 มื้อพี่คืน
ฮะ2-3 หมื่นพี่สิเอาเงินไปหยังหลายแท้พี่หลิว
ก็จังว่ามีเรื่องต้องใช้เงิน ก็แค่ยืมก่อนเองปอ ถ้ามีก็สิคืนดอก
แต่ว่า
ไก่พี่เขายืมไปลบหยังปอ เจ้าของก็หาเงินได้อยู่ก็จังว่าพี่เขาจำเป็น เป็นพี่น้องกัน มันก็ต้องหูจักซอยกันตั่ว
น้อแม่ ปอซอยพี่แค่นี้บ่ได้ติ
ก็ได้จ้าหนูให้พี่ยืมก็ได้ แต่หนูเองก็ไม่ได้มีเงินหลายขนาดนั้น เงินเก็บก็พอมีอยู่นิดหน่อย พี่เดี๋ยวต้องคืนหนูเด้อ
เออ
นี่มันก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วเด้แม่ พี่หลิวยังบ่คืนเงินหนูอยู่
โอ้ย ถ้าเขามีเขาสิคืนดอกปอย่านแต่บ่ได้คืน
แม่ พี่ปอ
แพทบ่ได้มาหาแม่ตั้งโดนแม่คิดฮอดคิดฮอด
แพทก็คิดฮอดแม่คือกัน แต่ว่าที่แพทมามื้อนี้แพทมีเรื่องอยากให้พี่ปอซอย
ซอยหยังแพท
คือว่าบริษัทแฟนแพทขาดทุน เงินบ่พอ แพทอยากได้เงินไปซอยเขา แต่ว่าแพทหาบ่ได้เลย พี่ปอซอยหาให้แพทแหน่ได้บ่
มันเป็นบริษัทเขาคือบ่ให้เขารับผิดชอบเอง เขาบ่มีเขาสิไปซอยเขาจั่งใดเขาต้องเบิ่งกำลังเจ้าของนำเด้แพท
ก็แฟนแพทลำบาก แพทก็ต้องซอยแฟนแพทตัวพี่ปอ
ถ้าแพทมีเงินซอยพี่สิบ่ว่าเลย แต่นี่เงินเจ้าของก็บ่มีสิไปซอยเขาได้จั่งใด
ก็นี่เด้แพทก็มาขอให้พี่ปอซอยอยู่นี่เด้
เจ้าของพอมีเจ้าของหาได้ก็ให้น้องไปลบเปียงปอ ขี้งกกับพี่กับน้องอีกแล้ว
เงินหนูหามาด้วยความลำบาก เป็นหยังหนูต้องเอาไปให้คนอื่นนำแม่ หนูก็บ่ได้มีเงินหลายถึงขนาดสิซอยไผได้
คนอื่นใส่ หนูกับน้องพี่บ่
แพทเป็นน้องพี่ แต่แฟนแพทบ่ได้เกี่ยวหยังกับพี่เลย อีกอย่างพี่ก็บ่ได้มีเงินหลายขนาดนั้นดอก พี่ซอยบ่ได้ดอก
บ่มีก็ไปหามาให้น้องเด้อปออย่าเห็นแก่ตัวหลายบ่ฮู้อยากซอยพี่ซอยน้อง บ่มีก็ต้องไปหา เข้าใจบ่
ไว้ถ้าหนูมีน่ะ เดี๋ยวหนูสิเอามาคืนพี่ดอกบ่ต้องห่วง
ก็ได้ก็ได้ พี่ให้ก็ได้
ปอ
ไอ้กาย ไอ้มาเฮ็ดหยัง
ก็มาหาปอนั่นแหละ ถามแม่ แม่บอกว่าปอเฮ็ดงานอยู่นี่
แล้วไอ้มาหาปอมีอีหยัง
คืออ้ายไปกู้เงินนอกระบบมาอะปอ แล้วเขาทวง ถ้าอ้ายบ่มีให้เขา เขาสิฟ้องอ้าย ปอซอยอ้ายได้เด้อปอ
ของเก่าที่ไอ้ยืมหนู ไอ้ยังบ่คืนเลยเดะ หนูเพิ่งให้เงินแพทไป หนูบ่มีให้ดอก
อิหยังวะปอ ซอยหาเงินให้อ้ายแค่นี้ก็บ่ได้ติ สิปล่อยให้เขาฟ้องอ้ายติ
หนูก็บ่มี อ้ายสิให้หนูเฮ็ดจั่งใด
ก็ไปหาตัวปอ ซอยอ้ายแค่นี้ก็บ่ได้ ใจแคบหลาย ถ้าปอบ่ยอมซอยอ้าย อ้ายก็สิถูกฟ้อง แม่ก็คงเสียใจหลาย
เออ แต่
ถ้าอ้ายมีน่ะ อ้ายสิฟ้าวมาคืนปอเลย ซอยอ้ายก่อนเด้อปอ
หนูเห็นแก่แม่เด้อ หนูสิให้อ้ายยืม ที่ผ่านมา ทุกคนก็มาหาขอความช่วยเหลือจากหนูตลอด บ่มีไผถามหนูเลยว่าหนูเป็นจั่งใด หนูอยู่จั่งใด หนูสบายดีบ่ แม่ก็เข้าข้างแต่พวกพี่ๆกับน้อง โดยที่แม่บ่เคยสนใจหนูเลย แล้วไผเป็นคนดูแลแม่ก็หนูบ่ แม่เคยเห็นหนูอยู่ในสายตาบ่ ยามอยากได้เงินนำหนูก็มาหาหนู พอได้เงินไปแล้ว เงียบหาย ติดต่อก็บ่ได้ เงินหนูก็สิหามาได้แต่ละบาท รู้บ่มันลำบากแค่ใด
ก็บ่ได้ไปขอซื่อๆ ถ้ามีก็สิคืน ตอนนี้มันบ่มี สิให้พวกอ้ายเฮ็ดจั่งใด
บ่ บ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งนั้นล่ะ หนูเมื่อยแล้ว ต่อไปนี่หนูสิบ่ติดต่อกับผู้ใดอีกแล้ว หนูขอไปใช้ชีวิตเองบ้าง
อีลูกเนรคุณ ที่ถิ่มแม่ถิ่มพี่ถิ่มน้อง
หนูว่าขนาดนี้แล้ว แม่ยังบ่เข้าใจอยู่ติ แสดงว่าแม่บ่เคยฮักหนูอีหลีเด้เนาะ ต่อไปนี่แม่ก็อยู่กับพี่ๆที่แม่ฮักน่ะเด้อ ทุกคนก็คิดซะว่าในครอบครัวนี่บ่มีหนูแล้วกัน ต่อไปไผสิเป็นคนดูแลแม่ ก็ดูแลแม่ดีๆเด้อ หนูไปก่อน ลาก่อนเด้อแม่
เดี๋ยวเดียว แพทว่าสิขอยืมเงิน
โอ๊ยอิหยังวะ ยังบ่ทันได้ขอเงินเลย
ปอเข้าไปแล้วผู้ใดสิดูแลแม่ แม่ขอไปอยู่นำลูกๆทุกคนได้บ่
โอ๊ยแม่ แต่ภาระของหนูก็หลายมากพอแล้ว หนูเลี้ยงแม่บ่ได้ดอก
เนาะผมเลี้ยงบ่ได้ดอก
เดี๋ยวลูกแล้วแม่สิอยู่กับไผ อย่าเพิ่งไป